วิธีการรีวิวคำสั่งซื้อใน TikTok ทำแบบนี้เลยครับ อันดับแรกก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ TikTok นะ แล้วก็มาเลือกคำว่า Shop ที่มีรูปตะกร้าตรงนี้ครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาเลือกที่คำว่าคำสั่งซื้อข้างบนนี้ ตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นรายการสินค้าทั้งหมดที่เราซื้อมานะ โอเค มาดูตรงนี้ ให้มาดูตรงที่คำว่าเขียนรีวิวสีแดงๆนี้กดเข้ามา มันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับผมโดยหลักๆจะมีอยู่ประมาณ 3 อย่างนะครับ อันดับแรกเราก็กดไปเลยครับ 5 ดาว ถ้าเราชื่นชอบร้านไหนรู้สึกประทับใจเราก็ให้ดาวร้านนั้นไปเลย 5 ดาวครับ ต่อมาครับ ตรงนี้นะครับเราจะใส่ความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับ เราอาจจะบอกว่านะครับสินค้าดี สินค้าดีส่งไว ประทับใจ หรือเราจะใส่อะไรก็ได้สูงสุด 300 คำนะ เสร็จแล้วครับตรงนี้ครับเราสามารถกดเพิ่มรูปภาพหรือวิดีโอก็ได้ สมมุติเราเปิดกล่องหรือว่าถ่ายสินค้าตรงปกอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถแนบรูปหรือวิดีโอได้นะครับผมเสร็จแล้วครับเราก็กดคำว่าส่ง แค่นี้ครับเราก็จะทำการรีวิวสินค้านั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดดูรีวิวเนี่ยครับรีวิวของเราก็จะขึ้นแบบนี้เลยก็จะขึ้นวันที่เวลาดาวแล้วก็ข้อความนะครับผมสมมุติถ้าเรารีวิวไปแล้วเราอยากจะแก้ไขล่ะทำได้ไหมทำได้ครับมากดตรงที่คำว่าแก้ไข ก็จะกลับเข้ามาสู่หน้านี้เหมือนเดิมเราก็สามารถแก้ไขข้อความแล้วก็เพิ่มรูปภาพหรือวิดีโอได้ก็กดส่งอีกครั้งหนึ่งเป็นอันเสร็จเรียบร้อยลองไปทำดูนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำแล้วนะครับติดขัดปัญหาตรงไหนไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวครูอิ๊ดดี้ทำคลิปตอบกลับให้คลิปดีมีประโยชน์แบบนี้เพื่อนหลายคนยังไม่รู้ฝากแชร์และรีโพสต์ด้วยนะสุดยอดอีหลี